ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับอยู่กับบ่าวมี อี พี สองเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเข้าประสบความสำเร็จในการออกหาอยากหากินแล้วเบิ้งพี่น้องผมพี่น้องว่าอีหยังนี่โดดแล้วพี่น้องโดดแล้วบ้ามีสิผ้าไต่เขียดได้บาดนี้ไต่เขียดจักสองสามตัวเนาะพี่น้องเนาะเฮามาเบิ่งกันว่าบ้ามีไต่เขียดที่ได้จักตัวพี่น้องผมคันได้จักสองสามตัวสี่ห้าตัวประสบความสำเร็จพี่น้องผมได้หีบหนึ่งได้ปีกหนึ่งแต่ถ้าว่าเพิ่นว่าเขียดอยู่นำหนทางมันได้ยากมันแฉะแฉะบ่แฉะบ่ฮู้ล่ะไปลุยกันเขียดอีโมใช่ล่ะอันที่จอดรถนี่บักหลายหนึ่งดีบางหันอาเอ้ยโอ้ยพี่น้องผมโอ้ยตายนี่เบิดล่ะโอ้นี่ตัวหนึ่งเขียดอีโมใหญ่พี่น้องเขียดอีโมใหญ่นี่แล้วนี่เห็นว่านี่โดดเข้าไปยังสี่เบิดโดดเข้าหญ้าเบิดพี่น้องบ่ได้เลี้ยดอกพี่น้องผมมันรอให้บ้ามีจอดแม่บ้ามีเห็นหลายตัวคือบ่โดดลงให้หน้าจังสี่วะพุ่นน่ะเสียงกบก็ได้คันขี่รถเห็นดีดิพี่น้องบาดนี่ละประเด็นสำคัญเอาไปลุยกันเห็นอีกแล้วพี่น้องผมมาเบิ่งว่าบ้ามีสิได้จักตัวบ่เห็นมันก็คือเกินไปครับโอ้เลี้ยงลงแล้วเขียดอีโมเขียดอีโมมันสิลงใส่อีกแล้วใส่ละลงน้ำแล้วอันนี้เลยโอ้ยแบบนี้ก็บ่ได้กินแล้วเนาะเอ้ยคันสิแช่ปานนี่แช่ไปหาหยังกระดอกกระเดี่ยแถวคุบให้พี่น้องได้เบิ่งจักตัวนี่นะคือสิโพดไปเที่ยวกับพวกบ่น้อมาเวอเอาพี่น้องมันจึงจือ คุณนะ ไปพี่น้องผม บ่คือ เฮ็ดให้เฮาเสียเวลาดิเย็น มันบ่ บ้ามีบ่สันทัดอีหลีคันไปไต่กบโค้มกบอ่า ยามฝนตกแล้วมันโค้มกันเนี่ยแต่มันเอาง่ายเพราะว่ากบมันเสื่องกันอยู่ กบมันเสื่องกันมันบ่ขึ้นหยังเด้พี่น้อง เฮาไปจับจังซี่สมมุติมันโค้มกันจังซี่บ่ล่ะเฮาก็ไปจับเอาโลดนี่สินะ มันก็ได้โลดอันนั้นมันเป็นตัวเดียวๆนี่ยากพี่น้อง ยากถึงยากมาก จังว่าบ้ามีว่าเสียจังไดดี ถ้าได้กบโค้มจักคู่ก็สิไข่อยู่เอาไปปิ้ง นี่ จากอยู่หนทางหลายๆเสียไปใส่เบิดบุญนี่ เงืด เงืด ตาย มาเบิ่งว่าตัวนี้เฮาสิได้บ่เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่าตัวนี้เฮาสิได้บ่ นี่ นี่ อย่าเจือ อย่าเจือ เอาหาเขียดหายากพี่น้องผมผู้ใดว่าเอาเขียดน้ำมันทางแล้วเอาง่ายบอกบ้ามีเด้อครับเด้อนี่ นี่เป็นเขียดอีโมครับนี่บ่แม่นกบคือกบบ่ ใส่ น่าจะเป็นเขียดอีโมเออเขียดอีโมพี่น้องผมนี่ นี่ ห้อมสีห้องหา ห้อมสีห้องหาตัวเมียเขียดอีโมตัวผู้ข้างดำเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่แจมๆเลย นี่ไปหาตัวอื่นต่อพี่น้องผมไปหาตัวอื่นต่อ ได้แล้วพี่น้องผม เขียดอีโมข้างดำ ใส่ตัวอื่นอยู่ใส่ เย้ใส่ใส่กระโพกยิ่งอยากได้กบจักตัวพร้อมพี่น้อง อยากได้กบจักตัวพร้อม อืม อืม เอาไปไปพี่น้องผม ไป ลุยต่อเอาอีกจักตัวสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ อีกจักตัวสองตัวอยู่ให้หน้าบ่มีบ่ คันให้หน้านี่มันเขาเจ้าว่านเขาแล้วตัวนี่แม่ โอ้ นี่ตัวที่สองบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้ตัวที่สองเอาจากสองสามตัว ผ่านมาสิบกว่าตัวนี่ล่ะพี่น้องผมตัวที่สองนี่ล่ะ นี่ล่ะตัวที่สองของบ่าวมี อืมตัวเมียอยู่ดอกตัวนี้ข้างขาว นี่ครับผมชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนแล้วว่าเป็นเขียดอีโม ได้ยาก ได้ยากพี่น้องผม โอ้สิได้บ่นี่สี่ห้าตัว เอา ไปพี่น้องผมไปต่อได้ตัวที่สองแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้ตัวที่สองแล้วบ่แม่นได้ยังไงบ้ามีเว้าเลยว่าเขาจะเอามาขายถุงตัวใดพอเอาอยู่เดี๋ยวนี้ประมาณตีสี่กว่าแล้วล่ะ คันหาอีกวังสองสามตัวบ่ได้ก็บ่ได้หีบ ก็สิได้ต้มป่นเพราะว่าเขียดอีโมสามตัวเฮ็ดหยังบ่ได้ครับบ่ต้มป่น เอาไปพี่น้องผม ใส่ถุงเอาแนวใส่บ่มีอย่าว่ากันด้าเขามาได้ยี่เหี้ยจังไดบ้ามีมาหาวือกระพวก <laughs> ไปพี่น้องผมไปต่อ อยู่หมองใดแน่เย็นนี่ อู้ยยากหายากหายาก ตาย พุ่นน่ะเสียงกบ นี่ตัวที่สามมาเบิ่งว่าบ้าวมีสีใดบ่ได้เด้อครับเด้อ ตัวที่สามพี่น้องผม ได้การตัวผู้ตัวแม่เบิ่งเอาเพิ่นว่าตัวแม่คือตัวผู้วะ โอ้ย ลงไปแล้วพี่น้อง ลงไปแล้วตัวที่สามพลาดตามที่พี่น้องเห็นนั่นละพลาด มันก็น่ายางใส่เลยกันนะ มันคือยางคือหมุดมัดคือศูนย์แท้ พอยางใส่สะเถียบ่มีจักตัว มึงสิไปหาสั้นโวกบบ่พี่น้องผมไปไปไป ได้สองตัวเนาะพี่น้องเนาะ เออได้สามตัว สามตัวแล้ว หลุดตัวหนึ่ง เสียงกบเนี่ยพี่น้อง อยู่หมองใดเนี่ยหาวือกบกันนะ หนูหำโป่งพี่น้องผมหนูหำโป่งบักหำโป่งตัวหนึ่ง ตาแดงๆนั่นตาแดงๆนั่นเดี๋ยวว่ามีขวาสั้นโว้ได้เห็นบ่เห็นบ่เห็นน้ำกันบ่พี่น้องผม เดี๋ยวจัดให้มันสิแลไปทางไหนถอดละ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้หนูหนูพี่น้องผมหนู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 ทองขาวจัดไปจัดไปจัดไป วื้อกับพวกก็พี่น้องผมบ่ต้องรอกูกูจัดมึงแท้ นี่พี่น้องผมนี่พี่น้องผมนั่น นั่นพี่น้องผม บักหำโป่งหำโป่งอาญะอยู่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่บักหำโป่งพี่น้องผม เฮ็ดจังได๋สิได้มันพี่น้อง แล้วนี่พูดแล้ว พูดแล้วนี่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  เฮ็ดจังได๋สิได้เนาะพี่น้องผมตื่นเต้นเร้าใจพี่น้องผม ตัวนี้ปิ้งก้อยอิ่มแท้ มันตัวใหญ่ มันอยู่ไสล่ะ ฮะ ฮะอยู่ไส โอ้ย คือสิไวแท้ ไปไสแล้วพี่น้องผม เอา เอาไม่เห็นหรอพี่น้อง โอ้ย ขาดท้ายให้พี่น้องเบิ่งพลาดเลยไปใส่บุนี่พี่น้อง พลาดเลย พลาดแล้วว่ามี โอ้พี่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  พี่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 น้อง ฮะ โอ้ยอุตส่าห์แล่นออกมา เดี๋ยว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  ว่ากะทิสั้นวัวมันสิถือสังกะสีเพิ่นพี่น้อง นี่ ไปรัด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  ไปรัดไปรัดไปรัด มาพี่แล้วมาพี่แล้วจักคู่พี่น้องผมจักคู่บาทนี่จักคู่จักคู่จักคู่ มันโดดเข้าไปในเฮียนพี่น้องผม โอ้ลาตัวนี้คือสะใจแท้ว่าเฮ็ดจังไดดี ล็อก ล็อกหน้าเพิ่น เพิ่นล็อกหน้าเพิ่น เพิ่นล็อกหน้าเพิ่นโอ้ยแล่นออกมานี่บ้ามีหน้าสิสั้นโว้แล้วนี่ พลาดเลยพลาดเลย พลาดเลยพี่น้องผม ก็ไปในหัน คันเขาไปได้นี่ไล่เถื่อบ่โลดเด่น เฮ็ดจังไดดีล่ะพี่น้องผม โอ้ยพลาดเลยเสียดายเด้ เฮ้ย เขียดก็ได้สองสามตัวหนึ่งไปพี่น้องต่อต่อต่อ อุ้ยในที่สุดเขาก็ได้อีกแล้วพี่น้องผมในที่สุดก็ได้อีกแล้ว ตัวบ่คือกันได้เขียดแต่ละตัวที่บ้าวมีได้ ตัวบ่คือกันเลยครับเด้อปันที่ว่าบ้าวมีเอาตัวเก่ามาไอ้นี่ นี่ เขียดอีโมของแท้พี่น้องผม เบิ่งเอาได้หีบหนึงแล้วล่ะพี่น้องผมได้ตำป่นแล้วพี่น้องผมได้ตำป่นแล้วบักหำโปวังหันบ่ได้เลียนลงในห้องเพิ่น เลียนลงในเทิงหน้า วื้อกระโพกบ่ได้วื้อกระโพกบ่ได้ จัดไปพี่น้องผม จัดไป จัดไปพี่น้องผม เอาไปหาต่อพี่น้องผมหาต่อหาต่อ ได้อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุยต่อพี่น้อง ในเห็นหน้าอยากพ่อกบดีพี่น้องเห็นมันคือห้องคักแต่บัดว่ามีมามันคือเศร้าห้อง เต้นเข้าหนีบางหันตัวหนึ่ง อืมกันได้เต้นเข้าแล้วแล้วเลย เป็นแต่เงือด ไป ไม่ต้องสนใจ ขอไปสั้นโว้หนูต่อพี่น้อง คันมันอยู่เดินจังสี่บ้าวมีบ่สี่เหรียญเด้พี่น้อง นี่คันมันอยู่เดินจังสี่ มันพอลุยพอหนีได้อยู่นี่มันอยู่ข้างหนทาง ได้อีกเจ็กตัวนี่ได้หีบหนึ่งเลย เดี๋ยวเบิ่งก่อน เนี่ยมาอยู่จังสี่มันเพิ่นบ่กล้ามาอยู่เด้ ไปเบิ่งกันว่าตัวนี้สิได้บ่คันใดตัวนี้ได้หีบหนึ่งพอดีพี่น้อง ได้ตัวนี้ได้หีบหนึ่งพอดีพี่น้องผม โอ้โหยี่ ได้ตัวนี้ได้หีบหนึ่งพอดีบ้ามีบอกแล้ว <laughs> แต่ว่าก็ยังเห็นอีกตัวหนึ่ง นั่นตัวบักเอฟไปต่อพี่น้องผมลุยจับเขียดมั่นๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้หาไต่เขียด สุดยอดพี่น้องผม ใส่ล่ะเอา โอ้ยนี่แหละเงือดเขียด มันไว้หายไหม เชียเห็นหน่วยตานี่ก็ไอ้นี่แล้วพี่น้องเต้นนี่ล่ะ โอ้นั่นตัวหนึ่ง มูบแล้วบ่ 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 โพดไปนะ โพดไปนะ โอ้ ไหวครับพี่น้องผมได้หีบหนึงแล้วละไป อืมคันมันลงน้ำหลดกับของใคร อืมพี่น้อง เขียดแม่ เขียดแม่ เขียดแม่แม่นบ่นี่ อืมตัวบักเอฟ ตัวบักเอฟพี่น้องผม ไป ได้ยากครับมันบ่แม่นง่ายๆกว่าบ้ามีสิได้หีบหนึงนี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้ อืมน้ำหนทางบ่มีเลย เพราะว่าบ้าวต้องบอกไว้ก่อนว่าบ้าวมีมาสั้นโว้หนูเนาะครับเนาะสิให้เอาอุปกรณ์จังซั่นจังซี่มามันก็บ่แม่นล่ะพี่น้องผม ไปต่อพี่น้อง เอาพี่น้องใกล้สิสุดหนทางแล้ว คือสิได้ซ้ำนี่แหละครับสี่ห้าตัวเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าว่ากันขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดประการใดคำว่าคำจากกิริยาท่าทางที่ผู้สุภาพที่บอกไปว่ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ใต้เขียดบ้ามีเสดียเห็นซื้อแล้วเสียวสิได้สี่หาโตเฮือปิ้งหนึ่งหีบหนึ่งนี่มันยากซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องผมอืมอืม อีเกืองก็อยู่ไปไอ้นี่แล้ว ไปใหม่ละ